สถานการณ์โควิดแบบนี้และยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้พี่ๆวัยเก๋าต้องปรับตัวในหลายด้าน โดยเฉพาะการซื้อของออนไลน์ สวัสดีครับ วันนี้พาพี่ๆมารู้จักกับเพื่อนวัยเก๋าสองคน ตัวแทนจากคอร์สช้อปได้ช้อปดีกับ Shopee กับคำตอบที่บอกความในใจหลังจากที่ได้เรียนกับเราไปแล้ว ไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุดาวรรณนะคะ นามสกุลอังคานุกูลวิทย์ค่ะ ปัจจุบันนี้อายุ หกสิบ ปีค่ะ
ชื่อวลัยลักษณ์นะคะตังตติยพัฒน์ชื่อเล่นชื่อนุชอายุ หกสิบหก ปี อาชีพก็อิสระค่ะ เลือกทำทุกอย่างที่มีความสุขอะค่ะ
เกษียณตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า นะคะ ก็อยากใช้ชีวิตตอนที่ยังแข็งแรงอยู่ทำอะไรที่อยากทำ
เรื่องซื้อของออนไลน์เนี่ยนะ ของที่บ้านนี่ส่งมาบ่อยๆ ลูกอะสั่งเก่งจังเลย
ไม่เลยค่ะ ค่อนข้างเสียงสูงเลยค่ะ ไม่เลยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ดีเปล่า มันไม่ตรงปกเปล่า
ชอบไปช้อปปิ้งเอง ซื้อของเองจับจริง
ดูคุณภาพสินค้าให้เห็นกับตาสัมผัสด้วยมือ
ลูกจะเป็นคนซื้อ มีอะไรก็บอกลูก
บอกคุณสามี ให้สามีสั่งให้
แต่ด้วยความที่ว่าปุ่มเยอะเหลือเกิน ลูกเคยสอนแต่ว่าไม่มั่นใจค่ะ
คือสรุปแล้วครอบครัวเป็นคนนำทางในเรื่องของเทคโนโลยีทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องยืมจมูก คุณสามีคุณลูกหายใจอะ เราน่าจะเรียนไหม
เอ้ย ทีมงานมาสอนเหรอ โอ้โห อย่างนี้ถูกใจมากอยู่แล้วก็รีบสมัครเลยค่ะ พอเริ่มต้นเป็นก็มาจากโซเชียลที่ของ YoungHappy เป็นคนสอนค่ะ
พอเราเรียนแล้วเราก็รู้สึกว่า โอ้ สี่ครั้งที่เราเรียนเนี่ย เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องอาศัยแล้ว อยากได้อะไรซึ่งคิดว่าตัวเองชอบ เราจะทำเอง
ดูเองมันเหมือนท่องในสิ่งที่ผู้หญิงเขาสนใจอ่ะ แล้วมันสามารถจะดูได้ทุกหมวดหมู่ไม่เหมือนไปช้อปปิ้งตามห้างตามอะไร มันจะต้องเดินทั้งวันกว่าจะได้ดูได้ทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีทุกอย่างเรียนรู้ภายในสี่ครั้งนี่พิสูจน์ว่าคุ้มค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ลำบากอะไรนี่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องเดินทางไปเรียน เราเรียนที่บ้านเราเอง ชอบการดูรีวิว แต่ละคนได้ของไปอ่ะ เขาแฮปปี้ป่ะ แล้วมันดีตรงไหนไม่ดีตรงไหน ชอบตรงนี้
ส่วนใหญ่ก็โค้ชส่งฟรี
ถึงไม่ต้องซื้อเพิ่มอีกนิดนึงแล้วส่งฟรี เอาละ ขอซื้อเพิ่ม
ตอบโจทย์เรามากเลย เล็งไว้หลายอย่างเหมือนกัน <laughs>
ทุกอย่างเป็นสเต็ปหมด
แล้วเราเจอตรงไหนสะดุดเราก็ถามตรงนั้น
ไม่ใช้ภาษายาก ใช้ภาษาง่ายๆ
ตอบโจทย์คนสูงวัยจริงๆอ่ะ เปิดใจดูนะคะ แต่ละอย่างที่น้องๆก็สอนเนี่ย เขารู้ว่าเราอ่ะทำได้ เราก็ลองทำดูก่อน อย่าเพิ่งปฏิเสธ
การที่เราคิดไปเอง แล้วถ้าเราไม่กล้าลองอะค่ะ เราก็ไม่สามารถหลุดออกไปจากกรอบตรงนั้นได้ มันไม่มีอะไรยากเกินไป การซื้อของออนไลน์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณซีช้อปปี้ที่ไว้วางใจให้ทีมงาน YoungHappy เป็นคนเรียกว่าเรียบเรียงบทเรียนนี้ให้กับ คนสูงวัยให้ทันยุคทันสมัย
Sea ประเทศไทย Shopee และ YoungHappy ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่ๆวัยเก๋าเก๋าขึ้นไปอีก